สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon TCG Pocket จำกันได้ไหมครับว่า deck แรกที่เกมเนี่ยสร้างเอาไว้ให้เราใช้งานเนี่ยนั่นก็คือ deck แอคโกธาตุไฟ บางคนนะครับก็ยังเลือกที่จะเอา deck นี้มาใช้งานอยู่ แต่หลายๆคนก็เลือกที่จะทิ้ง deck นี้ไปแล้ว จริงๆเนี่ย deck นี้ถ้าปรับแต่งหน่อย ผมบอกเลยครับว่าสามารถเอามาใช้งานได้จริงนะ แต่จะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond. I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line แอดของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า deck แอคโกธาตุไฟนี้เป็น deck ที่ตัวเกมเนี่ยจัดให้เราโดยอัตโนมัติหลังจากที่เราเนี่ยเริ่มเล่นเกมตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ทั้งนี้ผมได้มีการปรับเพิ่มลดการ์ดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ deck เนี่ยมันสามารถเอามาใช้งานจริงได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เมื่อจะต้องเอามาใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันนะครับเพราะในปัจจุบันนี้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็มักจะมี deck ที่ค่อนข้างทรงพลัง ก็เลยจำเป็นที่จะต้องปรับการ์ดนิดหน่อยครับให้สามารถที่จะต่อกรกับ deck เหล่านั้นเนี่ยได้อย่างสูสีขึ้นมา แต่ก็จะยังคงจุดเด่นของ deck นี้เอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นการปิดเกมได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายเหมาะกับผู้เล่นใหม่นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่สนใจอยากจะเล่น deck นี้เราก็มาดูกันเลยครับว่าประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้าง เรามาเริ่มต้นกับการ์ดที่ทรงพลังที่สุดใน deck นี้นะครับนั่นก็คือการ์ดี้เป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็วินดี้ เอ็กซ์ อีกเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน จุดเด่นของ Windy X เนี่ยก็คือจะมีพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีสูงที่สุดในบรรดาการ์ดทุกใบใน deck นี้ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ในทุกครั้งที่สร้างความเสียหาย ก็จะหักลบพลังชีวิตของตัว Windy X เองเนี่ยออกไปด้วย ดังนั้นก็เลยค่อนข้างเหมาะใช้ช่วงกลางถึง late game นะครับ เพราะถ้าช่วงต้นเกมเอาไปตีมอนเลือด หกสิบถึงแปดสิบ เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ ทางที่ดีก็ไปใช้การ์ดใบอื่นที่อยู่ใน deck นี้ดีกว่า อย่างเช่นโพนิต้ากับแกรอบนะครับที่ผมจะใส่มาเป็นจำนวนอย่างละสองใบด้วยเช่นเดียวกัน โดยจุดเด่นหลักเลยก็คือช่วงต้นเกมเนี่ยมีพลังชีวิต หนึ่งร้อย หน่วยถือว่าเยอะใช้ได้ครับ ส่วนในเรื่องของการสร้างความเสียหายนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ใช้ Energy ไม่เยอะด้วยเช่นเดียวกันครับที่จำนวน หนึ่ง เม็ด เวลาจะ retreat ก็ง่ายๆครับ เพราะว่าใช้ Energy เป็นจำนวน หนึ่ง เม็ดด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับหากเราต้องการใช้การ์ด Pokemon ที่สามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็อาจจะเลือกใช้เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับ นั่นก็คือโลคอนแล้วก็คิวคอนที่ผมจะใส่มาอย่างละหนึ่งใบ โดยการ์ดใบนี้จะสามารถสร้างความเสียหายช่วงต้นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ นั่นก็คือ เก้าสิบ หน่วย แต่มีข้อเสียตรงที่มันจะทำการลด Energy ธาตุไฟไปเป็นจำนวน หนึ่ง เม็ดในทุกครั้งที่เราทำการสร้างความเสียหาย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องคอยเติม Energy ให้กับคิวคอนเนี่ยตลอดเวลา ทั้งนี้เรายังสามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับการ์ด Supporter อย่าง Brain ได้นะครับ ซึ่งจะมีความสามารถในการที่จะ boost damage ให้สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนสูงถึง สามสิบ หน่วย ทำให้คิวคอนนั้นสามารถที่จะจัดการได้แม้กระทั่งพวกการ์ด Pokemon อี เอ็กซ์ ช่วงต้นเกมเนี่ยได้เกือบจะทุกใบเลย ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support อื่นๆ ที่ผมใส่เข้ามาใน deck นี้กันบ้างนะครับ ก็จะมี Potion เป็นจำนวน สอง ใบ X Speed เป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Pokeball เป็นจำนวน สอง ใบ Professor Research นะครับเป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ Stamina อีกเป็นจำนวน หนึ่ง ใบด้วยกัน ทั้งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนการ์ดใน deck ไปพอสมควรเลย แต่ว่าก็จะยังคงจุดเด่นของ deck นี้เอาไว้ ทั้งนี้นะครับผมว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยน่าจะ build deck นี้เนี่ยได้ง่าย เพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่ก็มีมาให้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการ์ดการ์ดี้ เอ็กซ์ เนี่ยเกมจะแจกมาเป็นจำนวน หนึ่ง ใบนะครับก็อาจจะต้องหาเพิ่มอีก หนึ่ง ใบ จากการเปิดแพ็คปิกาจูนั่นเอง เอาละครับหลังจากที่เราได้ทำการปรับแต่ง deck ธาตุไฟนะครับที่มีมาให้ในช่วงต้นเกมเสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็ได้เวลาเอาไปใช้งานจริงกันแล้วล่ะครับในช่วงของ Deck Showcase ครับ ทุกคนครับ เวลาที่เราจะเล่นเกมเซิร์ฟนอกปัจจัยที่สำคัญก็จะต้องมี วี พี เอ็น ที่ดีด้วย ผมขอแนะนำเป็น VPN โฟร์ Games เป็น วี พี เอ็น ที่ออกแบบมาสำหรับเหล่าเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย ใช้งานครั้งแรกฟรีครับ ถ้าถูกใจอยากจะใช้ต่อก็แค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมยังสามารถใช้งานได้ทุกแพลตฟอร์มอีกด้วย ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมแปะเอาไว้ให้ที่ description แล้วนะครับ เมื่อเริ่มเกมมาสำหรับ deck นี้ไม่ว่าเราจะจั่วได้การ์ด Pokemon ใบไหนนะครับก็สามารถที่จะเอาขึ้น Active Zone ได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโลคอน การ์ดี้หรือแม้กระทั่งโพนิต้าเองก็ตามที แต่ถ้าจั่วได้การ์ดทุกใบแล้วอยากให้เรียงลำดับว่าควรเอาใบไหนขึ้นก่อนหลังดี ก็อาจจะเป็นโลคอนหรือว่าโพนิต้าก่อนก็ได้นะครับ โดยโลคอนเนี่ยจะเหมาะสำหรับการเอาไปสู้กับพวก Aggro Deck ที่สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงในช่วงต้นเกมนะครับ เพราะด้วยความสามารถของโลคอนที่มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างความเสียหายใน turn ถัดไปได้ มันก็จะช่วยยื้อเกมในช่วงแรกเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย แต่หากเรานะครับต้องการที่จะสร้างความเสียหายตั้งแต่ช่วงแรกที่เริ่มเกม ก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นโพนิต้าก่อนได้ เพราะโพนิต้านั้นจะสามารถสร้างความเสียหายได้โดยการใช้ Energy เพียงแค่ หนึ่ง เม็ดเท่านั้น และเมื่อเรานะครับทำการ Evo เป็นแกลลอบเองเนี่ยความเสียหายจะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ได้ใช้ Energy เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ก็เลยทำให้ช่วงต้นเกมนั้น เราสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยได้แบบเรื่อยๆเลย ส่วนการ์ดี้นั้นไม่ค่อยเหมาะเอาขึ้น Active Zone ตั้งแต่ช่วงแรกสักเท่าไหร่ครับ หากเทียบกับโลคอนหรือว่าโพนิต้าเพราะว่าใช้ Energy ที่เยอะกว่านะครับ ก็เลยสร้างความเสียหายได้ช้ากว่า สอง ใบก่อนหน้าพอสมควร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเอาขึ้น bench ไว้และเติม Energy ให้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย มันก็มีข้อดีตรงที่เราจะสามารถใช้วินดี้ได้ไวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็คงต้องดูสถานการณ์กันอีกทีนึงนะครับ เพราะด้วยความที่การ์ดที่เราใส่เข้ามาใน deck นี้ก็ใช้ Energy ไม่เยอะมาก เราอาจจะเลือกใส่ Energy ให้กับการ์ดใบอื่นๆเพื่อที่จะได้เริ่มสร้างความเสียหายก่อน ก่อนที่จะเริ่มสะสม Energy ให้กับการ์ดี้แล้ว Evo เป็นวินดี้เพื่อใช้งานก็ได้นะครับ Deck ที่เราเจอในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกตาพอสมควรครับ เป็น deck ที่เป็นการผสมผสานกันระหว่าง Pokemon ประเภททั่วไปกับ Pokemon ประเภทต่อสู้นะครับ บนบอร์ดตอนนี้ก็จะมีพูลินนะครับอยู่บน Active Zone เป็นจำนวนหนึ่งใบ แล้วก็บน bench อีกเป็นจำนวนหนึ่งใบด้วยกัน ส่วนข้างๆพูลินที่อยู่บน bench นะครับก็คือ Dugtrio ที่ในตอนนี้เนี่ยก็มี Energy ติดไว้กันคนละหนึ่งเม็ดยกเว้นพูลินที่อยู่บน Active Zone นะครับที่ไม่ได้ติด Energy เอาไว้เลย สุดท้ายก่อนจะจบ turn เขาก็วางดิกด้าไว้บน bench อีกเป็นจำนวนหนึ่งใบด้วยกัน มาดู turn ของผมกันบ้างครับ ตอนนี้ที่อยู่บน Active Zone ก็คือคิวคอนที่มี Energy ธาตุไฟติดอยู่แล้วเป็นจำนวนหนึ่งเม็ดนะครับ ใน turn นี้ผมก็จะติดเข้าไปอีกเป็นจำนวนหนึ่งเม็ดด้วยกันเพื่อที่จะได้พร้อมใช้งาน หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการ Evo Ponyta เป็น Gallob แล้วก็จะจบ turn นี้ไปแบบเรียบง่ายด้วยการใช้คิวคอนนะครับสร้างความเสียหายให้กับพูลินทำให้ผมนะครับได้แต้มน็อกเอาท์นำมาก่อนเป็นจำนวนหนึ่งแต้มด้วยกัน Turn ต่อมาของฝั่งตรงข้ามเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่าการไฮไลท์ของ deck เขาเนี่ยน่าจะเป็นพูคูลิน อี เอ็กซ์ ครับพอหลังจากที่ทำการเติม Energy ให้กับพูลินเนี่ยก็ Evo เป็นพูคูลิน อี เอ็กซ์ เลย อีกทั้งนะครับก็ทำการ Evo Digda เป็น Dugtrio แล้วก็ใช้ Dugtrio นะครับที่อยู่บน Active Zone เนี่ยทำการโจมตีคิวคอนของผม แต่อาจจะโชคไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าโยนเหรียญแล้วออกก้อยนะครับก็เลยไม่มีโล่ป้องกันใน turn ถัดไปนั่นเอง ทีนี้กลับมาที่ turn ของผมกันบ้างครับก็จะเอาโพนิต้านะครับขึ้น bench แล้วก็จะเติม Energy ให้กับคิวคอนเพื่อทำการสร้างความเสียหาย ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าใน turn ถัดไปเนี่ยคิวคอนของเราน่าจะถูกจัดการอย่างแน่นอน แต่ว่ามันก็เป็นการ์ดใบเดียวในตอนนี้ครับที่สามารถเก็บ Dugtrio ได้ เอาจริงๆผมว่าใช้งานคุ้มแล้วแหละครับคิวคอนใบเดียวสามารถจัดการกับการ์ด Pokemon ของฝั่งตรงข้ามได้เป็นจำนวนสองใบเนี่ยไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว และในที่สุดครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เลือกที่จะเอาพูคูลิน อี เอ็กซ์ นะครับขึ้น Active Zone สักที มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วละครับ เพราะว่าใน turn ถัดไปเนี่ยเขาจะสามารถเติม Energy ได้อีกหนึ่งเม็ดทำให้สามารถที่จะใช้ Move อย่าง Sleepy Song นะครับในการสร้างความเสียหายได้ Move นี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ แปดสิบ หน่วยครับ การ์ด Pokemon ใบถัดไปที่ผมจะต้องเอาขึ้น Active Zone เนี่ยก็น่าจะเป็นแกลลอบครับที่มีพลังชีวิตเป็นจำนวน หนึ่งร้อย หน่วย อย่างน้อยก็น่าจะช่วยยื้อเกมให้ได้อีกเป็นจำนวน สอง turn ในระหว่างที่รอเติม Energy เป็นจำนวน สาม เม็ดนะครับให้กับการ์ดี้ซึ่งถ้าครบเมื่อไหร่จั่วได้วินดี้ก็จะได้พร้อมใช้งานเลยทันที ก็ได้แต่หวังว่ามันจะทันเวลานะครับ เพราะฉะนั้นใน turn นี้ก็คงจะไม่มีอะไรให้ทำมากครับ อันดับแรกก็จะทำการวางการ์ดี้อีกหนึ่งใบขึ้น bench แล้วก็ทำการ Evo โพนิต้าเป็นแกลลอบจากนั้นนะครับเติม Energy ธาตุไฟให้กับการ์ดี้แล้วก็จบ turn ไปครับ Turn ต่อมาของฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายครับ หลักๆก็เป็นการเติม Energy นะครับให้กับ Dugtrio แล้วก็ใช้ พูคูลิน อี เอ็กซ์ นะครับในการสร้างความเสียหาย อย่างที่บอกไปครับว่า move นี้เนี่ยจะทำ damage แค่ แปดสิบ หน่วย ดังนั้นมันไม่เพียงพอต่อการที่จะจัดการกับแกลลอของผมได้ แล้วผมเนี่ยก็ยังดวงดีโยนเหรียญแล้วออกหัวอีกนะครับ ก็เลยไม่ติดหลับไปใน turn นี้ โชคดีต่อที่ สอง ก็คือจั่วได้ Windy X พอดีครับ แต่ว่า Energy เนี่ยยังไม่พร้อมใช้งาน เพราะในตอนนี้ที่ตัว Windy เนี่ยจะมี Energy เพียงแค่ หนึ่ง เม็ดครับ ทั้งนี้ผมต้องแบ่ง Energy ไปให้แกลลอบครับ แล้วก็เสริม damage ให้สักหน่อย ด้วยการใช้การ์ด Supporter อย่าง Brain นะครับ เพื่อสร้างความเสียหายให้กับพูคูลิน เอ็กซ์ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น เพราะ Windy เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยเท่านั้น ถ้าเราจะรอให้ Windy พร้อมใช้งานเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ one hit พูคูลินได้อยู่แล้วครับ ก็เลยต้องใช้แกลลอบโจมตีไปสักหน่อยเพื่อลดพลังชีวิตของพูคูลิน เอ็กซ์ ลงนั่นเอง ในตอนนี้เราคงทำอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่กำลังสะสม Energy ให้กับ Windy อยู่ ดังนั้นการที่แกลลอบตัวแรกของเราถูกจัดการไป ก็คงจะต้องใช้แกลลอบตัวที่สองนะครับ มายืนรับ damage ต่ออีกสักหน่อย ซึ่งทางฝั่งตรงข้ามไม่ได้มีลูกเล่นพิเศษอะไร จนสามารถจัดการกับแกลลอบของผมได้ใน turn ถัดไปเนี่ย turn ต่อจากนั้นวินดี้ของผมเนี่ยก็จะมี Energy เป็นจำนวน สาม เม็ด ก็สามารถที่จะใช้ X Speed ที่อยู่ในมือนะครับทำการ Retreat แกลลอบและเปลี่ยนเอาวินดี้เนี่ยขึ้น Active Zone เพื่อทำการสร้างความเสียหาย แต่แผนของผมเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีนะครับ ถ้าเขาใช้พูคูลินี X นะครับสร้างความเสียหายให้กับแกลลอบแล้วแกลลอบของผมเนี่ยดันติดหลับจนไม่สามารถ Retreat ได้ ผมก็ไม่สามารถที่จะเอา Windy X นะครับขึ้น Active Zone ได้ สุดท้ายผมก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ ผมมันเกิดมาพร้อมกับความโชคดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คงจะเดาไม่ยากนะครับว่าการโยนเหรียญของผมในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะต้องออกหัวอย่างแน่นอนทำให้แกลลอบของผมเนี่ยไม่ติดหลับไป turn นี้ทุกอย่างก็เลยจะเป็นไปตามแผนครับ อันดับแรกเลยผมจะทำการใช้การ์ด X Speed เพื่อทำการ Retreat เอาแกลลอบเนี่ยมาที่ bench แล้วก็เปลี่ยนเอา Windy X นะครับขึ้น Active Zone แทน จากนั้นนะครับเติม Energy ให้กับ Windy แล้วก็สร้างความเสียหาย แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรนะครับ ฝั่งนั้นก็กดยอมแพ้แล้วเป็นที่เรียบร้อย และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Deck Aggro ไฟที่มีให้ใช้ตั้งแต่ช่วงแรก แต่ว่าเราจะเอามาปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับให้สามารถเอามาใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แถมยังเป็นการ์ดที่มีค่า cost ถูกมากๆนะครับ เพราะว่าใช้ Windy X เพียงแค่ สอง ใบ และอย่าลืมนะครับว่า หนึ่ง ใบเนี่ยเราจะได้ฟรีมาอยู่แล้ว อีก หนึ่ง ใบเนี่ยก็หาเพิ่มเติมอีกหน่อยจากการไปเปิดแพ็คปิกาจูนั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจะจากกันไป หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ